ขอโทษเร็ว
ขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษ
เดี๋ยว
อันนี้อีกอันนี้ใครทำ
นี่คือผลงานของแก้วนะคะ
แก้ว หันหน้ามาใครทำ
ขอโทษเร็ว
ขอโทษ ขอโทษขอโทษข้างนี้ ขอโทษข้างนี้
ทางนี้ด้วยไม่ทำ
แก้วขอโทษก่อน
ยก เร็ว
ขอโทษแม่ ขอโทษ
เร็ว
แก้วขอโทษลูกขอโทษดูทำหน้าสิคะ
ขอโทษ แก้วขอโทษ
โอ้
นั่งลง นั่งลงลูก
เป็นอะไรเนี่ยขนหางขนาดเนี้ย
เร็ว
แก้วเอ้ย ดูผลงานของแก้วนะคะ หลังจากที่คนไม่อยู่บ้าน ดูค่ะ
อ่ะเอามานี่แก้วมานี่
หันมา
แก้วแม่บอกให้ขอโทษแม่
ไปเร็ว
หันหน้ามา นั่งตักตา
นั่งตัก
แล้วขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษเขาก่อนเลยยก
ขอโทษแม่ก่อน
อย่าดื้อนะขอโทษ
โอ้ขอโทษแล้วโอ้ยหน้าไม่มองด้วย
ขอโทษก่อน อีกข้างหนึ่ง อ่ะ ข้างนี้ข้างนี้ ขอโทษนะ ขอโทษโอ้
เก่งมาก
ยกโทษให้แล้ว ยกโทษให้แล้วยกโทษให้แล้วนะ ไม่ว่า
แก้วคนเก่งดูผลงานค่ะ
ไอ้ตาเขา
อุ้ยอุ้ย
ยังไง
ใครทำเนี่ย แก้วอุ้ย
จะไปหา ดูรูปนี้สวยมาก ดู
โอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องมองไม่ต้องอ่อนวอนนะใครทำ ไม่มี